เอาคลิปหนึ่งวันของกฐินมาให้ดูค่ะ พอตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยของกฐินก็คือกินเม็ดๆค่ะ เด็กอนามัยอะเนาะกินข้าวตรงเวลาค่ะ แล้วก็จะมีเด็กใจร้อนนะคะ ที่กลัวไม่ได้ไปด้วย กระโดดเข้าคาร์ซีทเองเลย
ที่ไม่ได้ใจร้อนแต่แค่ไม่อยากให้แม่เมื่อยไงตอนที่อุ้มถิ่นเข้าคาซีท
จ้าเชื่อจ้าว่าไม่ได้ใจร้อน วันนี้เรามีถ่ายงานของพอดีค่ะ แถวโชคชัยสี่คิวของกฐินถ่ายตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ แม่ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนร้านตีเล็กก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาน่ารักมากเลยนะคะ อนุญาตให้กฐินนั่งได้ด้วย มาถึงแล้วค่ะที่ถ่ายงานวันนี้ซานต้าสตูดิโอค่ะ มาถึงก็มีเด็กโวยวายเรียกแม่ค่ะ
ทีไม่ได้โวยวายทีก็แค่อยากให้แม่อุ้มเฉยๆอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแอบเมาส์กฐินนิดนึงนะคะ เวลาคุณเขาไปข้างนอกนะคะ เขาจะไม่ให้พ่ออุ้มเลย เขาจะใช้แม่อุ้มคนเดียว ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
ก็เวลาแม่อุ้มถิ่นสบายใจอ่ะถิ่นอยากให้แม่อุ้มคนเดียวเลย
วันนี้มีคิวถ่ายหลายบ้านค่ะ น้องซัมจั๋งก็มาด้วยนะคะ และก็จะมีอยู่หนึ่งหมาค่ะ ที่เวลาแม่อุ้มทำเป็นเก่ง พอแม่วางที่พื้นก็เดินหนีเขา ถึงคิวถ่ายงานของกฐินแล้วค่ะ วันนี้กฐินเป็นเด็กดีมาก ว่านอนสอนง่ายคอยก็คือคอยนะคะ
ก็ถิ่นเป็นเด็กดีไงแม่
โอเคโอเค ถิ่นเป็นเด็กดีมากๆเลยครับ
เป็นไงถิ่นเก่งใช่ไหมล่ะ
ถ่ายเดี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาถ่ายกับพี่ต้อง ซี อี โอ แบรนด์พอดีแล้วค่ะ วันนี้กฐินเป็นงานจริงๆค่ะ ตอนถ่ายกับพี่ต้องก็คือถ่ายง่ายมากค่ะ แม่บอกให้ทำหูตั้งเขาก็ทำหูตั้งนะคะ ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางไปบ้านตากับยายระหว่างทางที่พ่อขับรถไปนครนายกก็จะมีอยู่หนึ่งหมาที่อ้อนพ่อเกิน
ได้ค่ะ เกินไปถิ่น ต้องนอนกับพ่อแบบนี้เลยเหรอ
โหแม่อิจฉาถิ่นอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเบื่อจริงๆแม่นี่ชอบอิจฉาบ่อยๆ
ไม่ได้อิจฉาไส้
ตอนเย็นๆเราก็ไปขับรถเล่นกันที่เขื่อนขุนด่านก็เลยมาถ่ายรูปให้แม่แบบนี้เลยเป็นไงถิ่นหล่อใช่ไหมล่ะหมดและหนึ่งวันของถิ่นคลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะบาย
ยังไม่หมดค่ะหนึ่งวันของกฐินกลับมาต้องมาเล่นของเล่นก่อนนะคะ แล้วก็จะฟัดของเล่นอย่างบ้าคลั่งแบบนี้เลย
โอ้โหแม่เอาคลิปถิ่นฟัดตุ๊กตาเสียงดังแบบนี้มาลงได้ไงหมดแล้วจริงๆหนึ่งวันของถิ่นไปก่อนนะบาย